สวัสดีครับผมมื้อนี้พามากู้หนูนะครับน้าเอกพามากู้หนูครับพี่น้อง มาพบกับบรรยากาศยามมื้อเช้ากับทุ่งนาที่กำลังดำนาใหม่นะครับ ก็มา ว่านก็เป็นการหาไม้แบบลำบากนะครับ ตรงแถวนี้ไม้ต้องรออีกเดือนหนึงแล้วครับค่อยสิมีไม้ นะครับ ตอนนี้ก็ใส่หน้าล่างไปก่อนว่านแก้ปัญหาเฉพาะกิจก่อนครับได้มาแล้วก็ต้องได้ดักครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งแต้มเบิ่ง มีแต้มมีหยังเราค่อยไปเบิ่งกัน คลองนี่ปลาหลายนะครับอันนี้ นี่ครับ โอ้นกอันนี้ฮ้องดีครับ เมื่อคืนพ่อหนูพุกนั่งกูจู้อยู่นี่นะครับ โอ้ยเฮ็ดหยังมันบ่ได้ย่างไกลก็หนังกะติกก็บ่มี ครั้งแรกก็บ่ถือครับ โอเคครับพี่น้องเบิ่งเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับ ข้างหน้าคือเป็นเอ็นครับพี่น้อง โอ้ส้นกันอาเลย คือเป็นเอ็น ว้าว <laughs> บ่ถือ เซ็ตนกเข้าหรอบ่น้อ เบิ่งดีๆนะครับ บ่ถือพี่น้อง นี่ล่ะกะลัน อันนี้กะลันครับ ว้ายฟ้าวครับโอเค คือในป่านี่นะครับในป่านี่แลนเต็มเพราะว่าหนูมันอพยพอยู่หม่องนี้แหละครับ มาเบิ่งกันผมแบบเป็นธงสั้นๆ เอ้า ได้หรอกพี่น้อง ตกงามอยู่ครับ โอ้ยตกหลุม นี่พี่น้อง สองตัวเลยครับ สองแต้มซ้อนครับนี่แต้มหนึ่ง โอเคครับพี่น้องสองแต้มซ้อนสวยๆครับ หนูแลนเต็มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานอยู่ล็อกนี้กันโอ้ยหนูพุกพี่น้อง โอ้ใหญ่เลย เอ้าหนูทองขาวพร้อม เดี๋ยวพี่น้อง โอเคครับโอเค นี่ โอ้ใส่นี่งามๆเลยพี่น้องโอเคครับเจ้าเจ้าเจ้า กอดรักอิงติงพี่น้องหนึ่งแต้ม <laughs> เอ้าสองแต้มสองแต้มซ้อนครับ นี่สองแต้มซ้อนครับ นี่พี่น้องเมื่อคืนปลานี่ โอ้ยแล้วแตกสวดๆอยู่ ขึ้นได้หนูพุกอยู่นี่นะครับ โอ้ยมีแต่ลันส้นหลายครับ โอเคครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าสองแต้มซ้อน สวยๆโอเคครับ มีแต้มนะครับพี่น้อง เป็นลูกหนูพุก <laughs> นี่ครับ ว้าวโอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง ลูกหนูพุกกับตัวงามอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า แจ๋วๆครับพี่น้องสวย พี่น้องเขาเจ้าว่างยาหนู มันจะเป็นอย่างบ่วะ <laughs> ผมละเสียวน้ำนี่ โอเคครับ เมื่อคืนหลังนี้ก็ติดนะครับ นี่มาเบิ่งกันว่าติดอีหยังหนูอะไรเอ่ยโอ้หนูทองขาวครับ โอ้ยหลังนี้ส้นอีกแล้ว ว้าวตัวงามครับพี่น้อง ใครอยู่ตัวงาม <laughs> โอเคครับเราเห็นร่องกันบ่ ห้อยตีนบอกใหญ่นึงนะ โอ้ยหนูพุกพี่น้อง กัน คือในหนูพุกเถาตัวนี้อยู่หนึ่งอยู่นี่นะครับหนูแพง นี่หนูพุกอยู่นี่นี่พี่น้องโอ้ยห้อยเพิ่นกัดไหมโอ้ยว่างกับเล็กกับเซ็ตน้องเมื่อคืนเอ้า นี่ สวยๆครับ หนูขาวตัวนี้ไง นี่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ทางเลย ทางหนูพุกครับ โอเคครับพี่น้องเป็นตะว่างกับเหล็กแท้นอ เห็นไหม โอเคครับ สวยๆ <laughs> มือเคลื่อนกระถือนะครับหลังนี่ <laughs> เอาใส่ได้อยู่พี่น้อง งามอยู่ <laughs> โอเคครับ สวย เจ้าของหน้าสูบน้ำเขาหน้าครับ ปลาไหลพี่น้อง นี่ โอ้ถือกัดบ่เนาะผมมีห้อยตีนหมานอนเนี่ยนะ <laughs> ตัวหนูแม่พี่น้อง <laughs> โอ้สองหลังซ้อนพร้อมนี่ครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งผมใส่แวงห้างไว้นี่ นี่พี่น้อง อ๋อ <laughs> ตัวหนูไหมครับโอ้งามอยู่ตัวนี้งามอยู่ โอเคครับพี่น้องสองหลังซ้อนอีกแล้วเจ้าโอเคครับ
กลับมาฮอดเวลาสรุปแต้มแล้วครับพี่น้อง ระบบเสียงมีปัญหานะครับ เช้านี้ก็ได้27แต้มครับ มีหนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งพร้อมเอ้ยพี่น้อง ตัวหนูบ่ค่อยใหญ่นะครับหมายนี้ครับเพราะซึ่งหมายอยุธยา นี่เริ่มสิบ่ค่อยมี หนูใหญ่บ่ทันนะครับ <laughs> เพราะว่าก็มีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาลุยกัน ก็สิได้เปลี่ยนหมายไปทางอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้หนูใหญ่ก่อนนะครับ ก็สิไปหาหมายใหม่ เลาะหาหมายใหม่นะครับ เพื่อที่ได้ให้หนูแถวนี้โตใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ แต่ก็ <laughs> ชาวนาก็โทรตามนะครับ เรื่อยอยู่ แต่ก็เฮาก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่าหนูใหญ่ทันบ่ นี่นะครับ สภาพหมายเป็นจั่งซี้นะครับ หมายนี่ผมซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ แต่หนูตัวเริ่มบ่ใหญ่พี่น้อง มีแต่ลูกหนูครับ ผมสิให้ตัวแถวนี้ใหญ่ก่อน ผมสิเว้นระยะหมายทางอยุธยาจัก 2 เดือนนะครับ ก็คงสิไปหากินทางนครนายกแล้วล่ะครับ นี่ <laughs> ไปเรื่อยพี่น้อง สายล่าเฮา นี่นะครับ สภาพหมาย โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าเอนะครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ